สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำขนมปังน้ำยีสต์ที่ เอ่อ เปลี่ยนแปลงสูตรนิดหน่อย คือสูตรอะสูตรเดิมนะคะ แต่ว่าวิธีการหมัก starter เนี่ย เอ่อ จะใช้วิธี หมัก สิบสอง ชั่วโมงเลยค่ะ ไม่ต้องป้อนหลายรอบ ป้อนครั้งเดียวเลย แล้วหมัก สิบสอง ชั่วโมงนะคะ เอ่อ อันนี้ทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนตอน สี่ทุ่ม แล้วก็ทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องให้เขาขึ้นมา พอเช้าประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมง หรือเที่ยงเราค่อยเอามานวดขนมปังนะคะ ก็จะได้ประมาณเนี่ยนะคะ สูตรก็เหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีแป้งขนมปัง วันนี้ใช้แป้งญี่ปุ่น นะคะ แล้วก็จะมีนม นมนะคะ สูตรเดิมเราจะใช้น้ำยีสต์ แต่ตอนนี้ไม่ใช้ละ เราจะใช้นมแทน แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี่ก็ ยี่สิบห้า กรัม ถ้าเกิดใครอยากได้หวานก็เพิ่มเอาเองนะคะ เกลือ แล้วก็มีไข่ ไข่หนึ่งฟองนะคะ วันนี้จะทำเป็น เอ่อ มันม่วง ก็จะใช้ผงมันม่วงนะคะ เนยค่ะ ก็ส่วนผสมก็ตามนี้ ก่อนอื่นนะคะ ก็เวลาที่เราใส่ เอ่อ ตัวที่จะผสมลงไปครั้งเนี่ย เราจะใส่ตัว เอ่อ ตัว starter ลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยของเหลว ก็จะง่ายเวลาที่ถ้าเราใส่ของแห้งลงไปเวลาที่นวดเนี่ยบางทีมันจะติดอยู่ที่ก้นนะคะ เราก็จะใส่ของที่เป็นเหลวลงไปก่อน แต่ทีนี้วันนี้เราทำผงมันม่วง ซึ่งมันจะมี ของแห้งเพิ่มลงไป แต่เราไม่ได้เพิ่มของเหลวใช่ไหมคะ จะเห็นว่าเนื้อเนื้อมันยังดูแห้งๆไป เห็นปะ โดมันยังดูแห้งๆไปแบบนี้ เราอาจจะเติมนมไปสักอีกหนึ่ง เราก็เติมนมไป ประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชาก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มเอาถ้ามันยังแห้งอยู่นะคะ ก็จะมาที่โต๊ะนวด อันนี้จะเป็นหินอ่อนนะคะ จะเราก็จะชาใช้เนยขาวเนี่ยนะคะ ทา ก็คือให้เขามี ไขมัน หรือใครจะโรยแป้งก็ได้นะคะ แต่ทีนี้เวลาที่เราโรยแป้งเนี่ย บางทีขนมปังมันจะจะกระด้างจะแข็งไปนะคะ แล้วก็มือเราก็อาจจะใช้ ให้ให้มือเราเป็นมันนิดนึง เขาจะได้ไม่ติดมือนะคะ เวลานวด เวลา อันนี้ทำอีก อีกสีหนึ่งก็คือใช้หัว เอ่อ ใช้ผงบีทรูทนะคะ เอ่อ จะเห็นว่าโดเนี่ยนิ่มกว่าเมื่อกี้ เพราะว่าไม่ได้ใส่ พวก เอ่อ ผลไม้หรือว่าถั่วลงไปมันก็จะนิ่ม ถ้าหากว่าโดนิ่มกันแบบนี้เนี่ย แล้วเวลานวดอาจจะติดมือ ก็ใช้วิธี เอ่อ เนี่ยฟาดไปกับโต๊ะ แล้วก็ กลับ ให้เขา เขาก็จะเนียนขึ้น เห็นไหมคะ นิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็พัก ยี่สิบ นาทีเหมือนกันนะคะ